สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ วันทำงานวันแรกนะคะของปีเลยนะคะ ตอนนี้ปีใหม่ก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ พอดีเมื่อเช้าก็มีมาส่งมอบที่นี่คันหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ รอเตรียมส่งมอบต่อนะคะ ก็ไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถแล้วนะคะสำหรับคันที่จะพาไปรีวิวในวันนี้ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ กับรถรุ่นนะคะ 2 ประตู V-Cross 3.0Z ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ กับสีเทาใหม่ค่ะ เทาแลมโบ คันนี้ก็จะเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ รุ่นนี้สีนี้รอนานนิดนึงนะคะ ก็คิวค่อนข้างจะยาวนะสำหรับลูกค้า คิวต่อไปนะคะ ถัดจากนี้ได้แน่นอนนะคะ ไม่น่าจะเกินเดือนมกราแน่นอน รอนิดนึงนะคุณพี่นะ ก็พยายามตามรถให้ทุกท่านเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะไปเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดด้านนอกและด้านในพร้อมๆกัน ก็สำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิงค่ะ by เซลปีใหม่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามนิดนึงละกันนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะไป ที่สนใจก็ inbox มาเลยแล้วกันนะคะไปเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมรุ่นนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันกับ 2 ประตู V-Cross 3.0Z ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ กับสีเทาแลมโบสวยงามมากๆเลย สีนี้นะคะ คิวจองเยอะด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปรับชมรุ่นนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็ 2 ประตูค่ะ V-Cross 3.0Z กับสีเทาใหม่ค่ะ เทาแลมโบนะ เวลาอยู่ในที่ร่มๆก็สีของเขาจะเข้มๆนิดนึง แต่เวลาอยู่กลางแจ้งนะคะ สีก็จะออกสว่างๆนั่นเองกับสีนี้นะคะ เทาใหม่เทาแลมโบนะ สวยงามมากๆ เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะ คิวยาวมากนะคะ กับสีนี้นะ ลูกค้าที่เป็นคิวต่อ ก็ยังเยอะอยู่เลย คิวยาวไปถึงเดือน กุมภามีนาเลยทีเดียวนะคะ กับสีนี้นะ detail รายละเอียดสีนี้นะคะ ก็ เห็นไหม เงางามวิบวับมากๆเลย สวยจริงๆนะคะ แต่คิวยาวไปนิดนึงนะคะ ท่านใดที่อดใจรอได้ก็ รอนะคะ ท่านไหนที่อดใจรอไม่ได้ก็ ลองดูเป็นสีอื่นก็ได้นะ อย่างสีดำสีส้มมันคิวก็จะ สั้นมานิดนึง <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีคิวนะ แต่ก็มีคิวอยู่นะคะ ก็จะสั้นมานิดนึง สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision by LED ค่ะ Super Daylight นะคะ อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ และดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ดีไซน์ให้แยกออกจากโคมด้านบนนะ มาอยู่ด้านล่าง ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้ง รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะ ถัดมาค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ กับกระจังหน้าที่ดีไซน์มาล่าสุดนะคะ Double Dimension นะคะ เป็นสี two-tone นะ มีลักษณะ เป็นสี two-tone นะคะ ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีโครเมียมนะคะ ดีไซน์ล่าสุดมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ผสมผสานการเข้ากับระหว่างในเรื่องของ ช่องระบายลมนะคะ ที่ออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่ เวลานะคะ <coughs> เราขับขี่ก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างกับคันนี้นะคะ สวยงามมาก ในส่วนของล้อแม็กค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ ขอบ 18 ดีไซน์ล่าสุดนะ ยางที่ได้ก็จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองนะคะ แล้วก็V-Cross ค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ เป็นสี two-tone ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างก็เป็นสีดำออกดำด้านนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวที่อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับรุ่นนี้ค่ะ เป็นโครเมียมนะ แต่ใส่เพิ่มเติมพิเศษในเรื่องของเบ้ามือจับโครเมียมให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นสี two-tone นะ มามองมุมด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของโลโก้ 4x4 Diff Lock นะคะ เป็นสติกเกอร์นะ ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของตัว V-Cross เท่านั้นนะคะ เป็นเอกลักษณ์เลย เมื่อเห็นตัวนี้ปุ๊บ เราจะรู้เลยว่าตัวนี้คือตัว 4x4 นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็ ออกแบบมาล่าสุดนะคะ Duo Sonic นะ เวลาเราเปิดแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆส่องสว่างพร้อมๆกันค่ะ ให้ความสว่างไสวชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง โลโก้ ZDDI นะคะ เป็นโครเมียม โลโก้ไม่ใช่โลโก้สีมือจับด้านหลังนะคะ จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ โลโก้ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมนะคะ และในส่วนของกันชนท้ายค่ะ ออกแบบมาล่าสุดนะคะ Aerodynamic นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ มีลักษณะการออกแบบให้ขึ้นลง2สเต็ปค่ะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมด้านในนิดนึงนะคะ เปิดมาด้านในนะคะสำหรับรุ่นนี้เห็นไหมสวยงามและดูพรีเมียมมากนะคะ มาดูในส่วนของแผงประตูกันก่อนค่ะ ตัวนี้แผงประตูนะก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยหนังนะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ก็จะมีลักษณะ ตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black ให้แลดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านล่างก็ใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้ในเรื่องของคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยหนังนะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ รุ่นนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่ 2 ลูกซ้ายขวา หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ manual 3 จุดนะ ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ และน้ำยาแอร์เนาะ ด้านล่างค่ะ ในส่วนของปุ่มควบคุมระบบขับเคลื่อน 2 ล้อเป็น 4 ล้อ หรือปุ่ม Telecommand นะคะ ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่2 High ค่ะ สามารถหมุนได้เลยความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปที่4 High นะคะ แต่ถ้าต้องการเข้า four low นะคะพวงมาลัยตั้งตรงใส่เกียร์ว่างนะคะ กดลงแล้วก็บิดประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เมื่อเราเข้า four low เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของ diff lock มาให้ด้วย มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์เพราะเรามีระบบ diff lock มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนั่นเองนะ และในส่วนของหัวเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะตกแต่งมาด้วยดำเงาหรือดำ piano black นะคะ ให้แลดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้นะคะ หัวเกียร์เห็นไหมหรูหรามากนะคะ ลักษณะวิธีการเข้าเกียร์ถอยนะคะ เอามือสอดคล้องวงแหวนดึงขึ้น ดันไปข้างหน้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะคะ ก็จะมีเป็น 6 speed นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็น 3 ก้านใหญ่ๆ 1 2 3 นะคะ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะหรือ Cruise Control นะคะ พวงมาลัยก็ตกแต่งมาให้หุ้มหนังนะคะ จับกระชับมือยิ่งขึ้นเนาะ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ Super Vision MID นะคะ ก็เดี๋ยวนะหากุญแจก่อน เอากุญแจไปไว้ไหนวะเนี่ยเออนี่ไง <laughs> อุ้ยเนาะ หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอลักษณะประมาณนี้นะคะ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำเนาะ ต้องไปเติมน้ำมันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะถัดมาค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของปุ่มปิดระบบ ESC TCS นะคะ คือถ้าเราไม่ปิดอะระบบนี้ทำงานให้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเรากดปุ๊บแสดงว่าเราจะปิดระบบนี้นะ ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้านะคะ 4 ระดับนะคะ ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่0นะคะ บรรทุกประมาณ 300 โลอยู่ที่ 1 600 โลอยู่ที่ 2 ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะ นี่จะเป็นช่องใส่น้ำแก้วน้ำนะคะใส่เหรียญ ประมาณนี้เนาะ ถัดมานะคะในส่วนของเบาะค่ะรุ่นนี้ก็ดีไซน์มาล่าสุดนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Cool Max นะคะ สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ดีไซน์มาล่าสุด เป็นเบาะกึ่งหนังแท้นะ เดินได้ด้วยด้ายสีเทานะคะ ด้านที่สัมผัสกับเราจะเป็นหนังแท้ ด้านที่อยู่ด้านข้างจะเป็นหนังเทียมประมาณนี้ ออกแบบให้มีปีกสองข้างมีขนาดใหญ่ เวลาเรานั่งก็จะรับกับสรีระของเราช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย ลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ ไปดูช่องแคบนิดนึง ตอนหลังนะคะ ก็ไม่แคบนะ พอได้อยู่เนาะ สังเกตค่ะพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ กับห้องโดยสารของ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรา เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องนิดนึงไป สำหรับรุ่นนี้ค่ะก็เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ แรงม้าสูงสุดของเขาอยู่ที่ 190 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะ ก็สังเกตค่ะการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะของ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะคะ ก็มีลักษณะของการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรุ่นนี้เลยนะคะกับ 2 ประตู V-Cross 3.0Z ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ หล่อพร้อมลุยมากๆนะคะกับคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by Sale ปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามนิดนึงละกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ